สวัสดีค่ะ มาพบกับหน่อยเช่นเคยนะคะ จากช่อง YouTube Ford by หนูหน่อยนะคะ หน่อยเป็นที่ปรึกษาการขาย Ford สาขาพระประแดงนะคะ อยู่ในเครือของกลุ่มบริษัทออโต้แกลลี่นะคะ เดี๋ยววันนี้หน่อยจะพาลูกค้าทุกท่านนะคะ มาชมเจ้าตัว Everest รุ่นสปอร์ตนะคะ ตัวนี้เป็นเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดนะคะ ให้แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 170 แรงม้า แรงบิดสูงสุดจะอยู่ที่ 405 นิวตันเมตรนะคะ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลขนาด 2.0 ลิตรนะคะ เป็น 4x2 นะคะ ขับเคลื่อน 2 ล้อนะคะ ราคาจัดจำหน่ายของคันนี้นะคะ จะอยู่ที่ 1,484,000 บาทนะคะ แต่รุ่นนี้มีบวกแพ็กเกจพิเศษขึ้นมาอีก 60,000 บาทนะคะ ราคาจัดจำหน่ายสุทธิจะอยู่ที่ 1,544,000 บาทนะคะ เป็นราคาจัดจำหน่ายสุทธินะคะ เป็นสีเทาดำนะคะ เป็นสีท็อปฮิตของเราเลยนะคะ รุ่นนี้ แต่ก่อนไปรับชม การรีวิวรถในวันนี้นะคะ หน่อยฝากลูกค้ากดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่อง YouTube Ford by หนูหน่อยด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมรถรอบๆคันกันก่อนนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ ไปรับชมรอบคันมาแล้ว สวยไหมคะ สปอร์ตไหมคะ เหมือนรุ่นของเขาเลยไหมคะ Everest ตัวสปอร์ตตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยดีกว่านะคะว่า มีอะไรพิเศษมาบ้างนะคะ เริ่มจากตัวฝากระโปรงด้านหน้าเลยนะคะ ตัวนี้ก็มีเช่นเคยนะคะ มีสัญลักษณ์คำว่า Everest เป็นตัวอะคริลิกนะคะ เป็นสีดำนะคะ ติดมาให้เช่นเคยนะคะ มีเฉพาะตัวรุ่นสปอร์ตอย่างเดียวนะคะ ตัวนี้เราก็กระจังหน้านะคะ ตัวนี้จะคุมโทนด้วยสีดำเงานะคะ ตัวนี้ขนาดใหญ่เลยนะคะ ตัวนี้มาพร้อมกับโลโก้ฟอร์ดขนาดใหญ่ เป็นสีพิเศษ รองพื้นด้วยสีดำตัดด้วยสีโครเมียมนะคะ ตัวนี้มีรุ่นเดียวนะคะ ตัวสปอร์ตเท่านั้นที่รองพื้นด้วยสีดำนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับกระจังหน้าแบบรังผึ้งขนาดใหญ่นะคะ ตัวนี้ช่วยระบายความร้อนในห้องเครื่องได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะคะ เรามาดูในส่วนของไฟหน้าของเขาเลยนะคะ ไฟหน้าของเขานะคะ ตัวนี้จะเป็นแบบ multi-reflector แบบ LED นะคะ มาพร้อมกับไฟวิ่งกลางวันเป็นรูปตัว C แบบ LED หรือเรียกกันอีกอย่างนึงว่าไฟ C cam นะคะขนาดใหญ่ทั้งสองข้างเลยนะคะ ไฟตัดหมอกเป็น LED เช่นกันนะคะ มาจากโรงงาน ชายกันชนด้านล่างนะคะ ตัวนี้เป็นสีดำเงาเช่นกันนะคะ ตัวนี้แล้วก็มาพร้อมกับเซ็นเซอร์หน้าอีก 4 จุดนะคะ แล้วก็ตะขอรากจูงขนาดใหญ่ ให้กับลูกค้าอีก 2 ข้างนะคะ ตัวนี้เดี๋ยวเราไปดูด้านข้างกันเลยดีกว่าค่ะ ด้านข้างนะคะ ตัวนี้ จะเป็นเดิมๆนะคะ จากโรงงานเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นคิ้ว ล้อขนาด 3 นิ้วนะคะ เป็นสีดำเงานะคะ ตัวนี้แล้วก็มาพร้อมกับยางนะคะ ตัวนี้เป็นยางนะคะเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ ตัวนี้มาพร้อมกับซีรีส์ยาง 255/55 R20 นะคะ จะคุมโทนด้วยสีดำเงาเช่นกันนะคะ เป็นดีไซน์สปอร์ตเฉพาะรุ่นรุ่นนี้นะคะ ตัวนี้แล้วก็เรามาดูในส่วนของกระจกมองข้างกันเลยนะคะ ตัวนี้กระจกมองข้างขนาดใหญ่นะคะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวแบบ LED ขนาดใหญ่เช่นกันนะคะ ตัวนี้เวลาลูกค้าเลี้ยวนะคะ จะทำให้เพื่อนร่วมทางมองเห็นเราได้อย่างชัดเจน ลูกค้าจะเลี้ยวได้อย่างปลอดภัยนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับกล้อง ข้างรถนะคะ ตัวนี้แล้วก็มีไฟส่องข้างสว่างข้างรถให้ลูกค้านะคะ เวลาลูกค้าเปิดลงรถนะคะ จะมีไฟส่องสว่างด้านข้างนะคะ ตัวนี้เวลาลูกค้าขึ้นลงรถก็ปลอดภัยแล้วก็สะดวกสบายนะคะ มือเปิดขนาดใหญ่ สีดำเงานะคะ มาพร้อมกับระบบกุญแจ smart key นะคะ เพียงปลายนิ้วสัมผัสก็ล็อกปลดล็อกรถได้เลยนะคะ ส่วนด้านบนนะคะมาพร้อมกับราวหลังคาอีกเช่นเคยนะคะ ตัวนี้เพราะว่าเป็นรุ่น Everest ตัวสปอร์ตนะคะ ราวหลังคาของเขาจะเป็นสีดำนะคะ ตัวนี้แล้วก็ฟิล์มติดตั้งให้กับลูกค้าเรียบร้อยนะคะ ตัวนี้แล้วก็ด้านล่างนะคะ บันไดข้างขนาดใหญ่สีดำมาพร้อมกับแถบกันลื่นนะคะ แล้วก็พร้อมกับโลโก้เป็นตัวอะคริลิกคำว่าสปอร์ตนะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันเลยนะคะ ว่ามีอุปกรณ์ตกแต่งอะไรบ้างนะคะ ตัวนี้ลูกค้าเน้นเป็นเดิมๆนะคะ ใช้งานแบบ สปอร์ตสปอร์ตนะคะ ตัวนี้เรียบๆแต่ดูหรูนะคะ ตัวนี้ด้านหลังนะคะ ตัวนี้ก็ยังมาพร้อมกับไฟเบรกแบบ LED ขนาดใหญ่ดวงที่ 3 นะคะ ติดกับสปอยเลอร์ด้านหลังนะคะ พร้อมกับที่ปัดน้ำฝนด้านหลัง แล้วก็ตัวนี้จะมีตัวอะคริลิกคำว่า Everest ตรงกลางอีกเช่นกันนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับกล้องส่องถอยนะคะ เวลาลูกค้าใส่เกียร์ถอยหลังนะคะ จะมีภาพโชว์อยู่ที่หน้าจอ Sync 4A ด้านหน้านะคะ พร้อมกับเส้นกะระยะนะคะ สีแดง สีเหลือง สีเขียว แล้วก็ทำงานพร้อมกับเซ็นเซอร์ถอยอีก 4 จุดให้กับลูกค้านะคะ ตัวนี้แล้วก็ไฟท้ายของเขานะคะ ขนาดใหญ่ดีไซน์สปอร์ตนะคะ เป็นแบบ LED นะคะ ตัวนี้เราก็ได้ติดครอบไฟท้ายให้กับลูกค้าด้วยนะคะทำให้รถดูสปอร์ตยิ่งขึ้นเลยนะคะ ตัวนี้ สำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่สนใจรถครอบครัว 7 ที่นั่งนะคะ หรือว่า จะอยากได้เป็นแบบ4x4 นะคะ ตัวนี้สามารถโทรมาสอบถามแล้วก็ ทักสอบถามแคมเปญกับหน่อยได้เลยนะคะ ตัวนี้หน่อยมีแคมเปญดีๆ โปรโมชั่นพิเศษ พร้อมชุดแต่งหรือว่าจะเป็นดอกเบี้ยพิเศษนะคะ ลูกค้าสามารถโทรมาปรึกษาข้อมูล ปรึกษาในการซื้อรถหรือการทำสัญญาหรือว่าจะให้เราไปทำสัญญาถึงบ้านลูกค้าก็ได้นะคะ เรามีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงที่บ้านมีบริการส่งรถให้กับลูกค้านะคะ เพียงลูกค้าทักมานะคะหน่อยฝากเบอร์และก็ ID Line ไว้ด้านล่างแล้วนะคะ หรือว่าจะทักผ่าน ช่อง YouTube โดยตรงเลยก็ได้นะคะสำหรับวันนี้หน่อยต้องขอฝากเจ้าตัว Everest รุ่นสปอร์ตคันนี้ไว้ให้กับลูกค้าพิจารณาด้วยนะคะ แต่ก่อนจบในคลิปนี้ฝากลูกค้ากดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง YouTube Ford by หนูน้อยด้วยนะคะสำหรับวันนี้หน่อยต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เอาไว้พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ